สวัสดีครับหมอพูนทวีนะครับ กุมารแพทย์ผสมผสานนะครับ วันนี้เราคุยกันหัวข้อของ สุกใสกับยาเขียว นะครับเรามันเราอยู่กับยาเขียว มาหลายทศวรรษ นะฮะแล้วก็อีสุกอีใสก็มากันทุกปี นะครับแล้วก็ยาเขียวก็ขายดี <laughs> เป็นเงาตามตัวนะฮะ วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วกันนะครับเป็นความเชื่อนะครับของคนโบราณนะครับหรือว่าทำให้ไม่หลบในอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันขับออกมาให้หมด อย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ เอ่อ เรื่องของเอ่ออีสุกอีใสนะครับหรือว่า chicken pox ในภาษาอังกฤษนะฮะ ก็เป็นโรคจากเชื้อไวรัสนะครับที่เป็นกลุ่มเดียวกับเชื้อเริมนะฮะเริมที่ขึ้นตามปากนะฮะ เป็นตุ่มเล็กๆปวดแสบปวดร้อนนะครับเชื้อกลุ่มเดียวกัน เพราะฉะนั้นนี่อาการก็อาจจะมีไข้นะครับแต่ว่าอาการจะเยอะกว่าเนาะ อาการก็จะมีไข้ต่ำๆนะบางคนไข้สูงเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีจุดเป็นตุ่มแดงก่อนเริ่มต้นนะครับแล้วก็จะกระจายไปทั่วตัวนะครับขึ้นแนวแนวกลางตัวก่อน เสร็จแล้วไอ้ตุ่มตรงเนี้ยแดงๆเนี่ยมันก็จะขยายเป็นตุ่มน้ำใส นะครับแล้วก็ถ้าแตกอาจจะติดเชื้อแล้วก็เป็นแผลเป็นได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตุ่มที่มันเป็นลักษณะพิเศษก็คือตุ่มเป็นตุ่มอ่าตุ่มแดงนะครับเป็นตุ่มน้ำใส ตุ่มที่มันฝ่อเหี่ยว นะครับและตกสะเก็ดนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไปถ้าไม่แตกนะครับ ลักษณะจะเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับเป็นวงรอบของมัน ทีนี้เนี่ย การวินิจฉัยไม่ยากหรอกครับเพราะว่าชาวบ้านนะครับ โอ้ยอีสุกอีใสเอาเลยยาเขียว กินเข้าไปนะครับกรอกไปเลยบางคนอาบ <laughs> ชโลมทั้งตัวมาเหลืองมาเลยฮะ มีนะครับมาหาหมอหมอเด็กนะครับ ปรากฏว่า เขาก็บอกกันนะฮะบอกว่าเอ้ากินยาเขียวไปให้มันขับออกมา กลัวว่ามันจะหลบในนะครับแล้วก็จะกลายเป็นงูสวัดขึ้นมา อ่าเขามีความเชื่อกันอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวลองลองมาลองฟังกันดูนะครับ เอ่อมีงานวิจัยรองรับเรียบร้อยนะครับนานแล้วว่าไอตัว เอ่ออีสุกอีใสนะฮะ มันหลบของมันอยู่แล้ว มันซ่อนตัวอยู่ที่ปลายปมประสาทอยู่แล้ว นะครับถึงจะกินยาเขียวยาหม้อ อะไรก็แล้วแต่นะครับ พอตอนสูงอายุนะครับถ้าไม่ได้วัคซีนนะอันนี้วงเล็บนะครับ พอตอนสูงอายุปุ๊บเนี่ย ถ้าภูมิต้านทานต่ำ นะครับมันก็เกิดมาเป็นงูสวัดเชื้อเดียวกันเลยนั่นเอง นะครับเดี๋ยวเรื่องงูสวัด เอ่อเดี๋ยวต่อไปเลยก็ได้ครับพูดนิดเดียวไม่ยาก เพราะฉะนั้นนี่การที่เป็นอีสุกอีใสนะครับ ถึงจะกินหรือไม่กินยาเขียว มันก็หลบในของมันอยู่แล้วนะครับ มันซ่อนตัวของมันอยู่แล้วนะฮะ แต่ถามว่ายาเขียวมีข้อดีอย่างไรนะครับ ทำไมถึงขายดี อ่า เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ เอ่อ ในเด็กโตหรือผู้ใหญ่นะฮะ ที่ภูมิต้านทานดีแล้วนะครับ กินเข้าไปยาเขียวออกมา โอ้โห ปะทุ ปกติจะหายไปในสองสัปดาห์นะฮะ ตกสะเก็ด แต่ว่าพอกินยาเขียวไปแล้วเนี่ย โอ้โห มันออกมาเยอะมาก แล้วก็อาทิตย์เดียวครับหายนะครับ อันนี้ที่ที่ประสบการณ์ที่เจอมานะครับ แต่ในเด็กนะครับ ยิ่งเด็กเล็กเท่าไหร่นะครับ โอ้โห ออกมามิดเลย ภูมิต้านทานไม่ดีครับ ในเด็กนะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเด็กที่ภูมิต้านทานต่ำนะฮะ แล้วก็ไปกินยาเขียว ก็คือยาเขียวเป็นสเตียรอยด์ซะเยอะครับนะ กินเข้าไปปั๊บ โอ้โห ผื่นทั้งตัว ตามั่ง ปาก จมูก หลังมั่ง อวัยวะเพศ เจ็บมากครับ ทรมาน อันนี้เนี่ยผมก็จะแนะนำไปเลยครับว่า ถ้าคุณ เอ่อ รองรับหรือยอมรับการเจ็บปวดทรมานในร่างกายของเด็กได้ ทานเลยครับ อ่า นี่ผม ผมไม่ได้ห้ามนะ แต่ถ้าเกิดว่าทานแล้ว โอ้โห สงสารลูก สงสารหลานเหลือเกิน โอ้โห ออกมามิดเต็มตัวไปหมด สุดท้ายพาไปโรงพยาบาลครับ บอกกินไม่ได้ เจ็บปาก <laughs> ได้ยาชาไปแล้วก็กินไม่ไหวนะครับ เจ็บมากเลย มันเต็มปากไปหมดมั่ง อ้าปากไม่ได้มั่งนะฮะ ทนไหวไหม ยอมรับตรงนี้จุดนี้ได้หรือเปล่านะครับ ลองไปชั่งใจดูนะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างที่หลังอ่ะ โอ้โห นอนหงายไม่ได้นะ นอนคว่ำก็เจ็บอีก เอามีมันทั้งตัวนะ นะฮะ ลอง ลองนึกสภาพในเด็กเล็กๆดูนะฮะ ว่าร้อง นอนหงายก็ร้อง นอนคว่ำก็ร้อง นะฮะ อาทิตย์หนึ่ง เจ็ดวันนะครับ ไหวไหมครับ จิตใจของคนที่เป็นผู้ปกครองที่เอายาเขียวให้กินให้อาบนะฮะ รองรับตรงจุดนี้ไหวไหม ถ้าคิดว่าไหวนะครับ แล้วแต่เลยครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของครอบครัวแต่ละครอบครัวนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่ละลาบละล้วงไป เป็นการตัดสินใจของครอบครัวแต่ละครอบครัวนั่นเองนะฮะ แต่ก็จะมีข้อเสียอย่างที่บอกนะครับ ถามว่าทานแล้วมันหายไวขึ้นไหม ก็ไวสิครับ เพราะมันโอ้โหออกมาเยอะซะขนาดนั้นนะครับ ประมาณสักก็หนึ่งสัปดาห์นะครับ พอตกสะเก็ดปุ๊บเนี่ยก็จะไม่สามารถแพร่เชื้อให้กับบุคคลอื่นได้นะครับ ก็สามารถที่จะออกไปจาก เอ่อ บ้านแล้วก็ไปโรงเรียนได้บ้างนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องรอให้ตกสะเก็ดทั้งตัวก่อนนะครับ ผื่นที่ตกสะเก็ดช้าสุดคือฝ่ามือฝ่าเท้า นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้า เริ่มตกสะเก็ดตามตัวแล้ว อย่าพึ่งนะฮะ ฝากดูหน่อยว่ามีฝ่ามือฝ่าเท้านี่เป็นตุ่มอยู่ไหม ตกสะเก็ดหรือยัง นะครับ ถ้ายังไม่ตกสะเก็ดอย่าพึ่งออกนะครับ กักตัวไว้ที่บ้านก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวยาเขียวขายดีนะฮะ มันจะส่งเชื้อให้คนอื่นแล้วก็ติดกัน โอ้โห กระจายกันหน่ำเลย นะฮะ ในผู้ใหญ่ส่วนมากเป็น เอ่อ ก็ เยอะเหมือนกัน นะครับ บางคนเนี่ยโอ้โหขึ้นมิดเหมือนกันนะ ภูมิต้านทานต่ำ นะฮะ แต่ว่าในเด็ก ส่วนมากนะครับ ส่วนมากเลยนะ ออกไม่เยอะ อ่า มันขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานเหมือนกันนะ คุณต้านทานน้อยๆเนี่ยออกไม่เยอะ นะครับ แต่ภูมิต้านทานต่ำๆ เอ่อ ภูมิต้านทานเยอะๆเนี่ยออกเยอะ นะ ในผู้ใหญ่นะ อันนี้เดี๋ยวเมื่อกี้พูดผิดไปหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ขออภัยนะฮะ ถ้าเด็กเล็กๆนะครับ ออกโอ้ยตุ่มสองตุ่มนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่พอผู้ใหญ่เห็นว่าเอ้ยเป็นอีสุกอีใสลุย นะครับ ยาเขียว ออกมิดซะไม่มีอย่างที่บอกนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ตามประสบการณ์อย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่บริบทของแต่ละครอบครัวนะฮะว่าจะให้ทานหรือเปล่านะครับ ทีนี้เรื่องของวัคซีนนะครับ ผมก็จะอธิบายนิดนึงว่าถ้าเริ่มฉีดนะครับ ก็สักขวบหนึ่งนะครับ หนึ่งปี ฉีดวัคซีนหนึ่งเข็ม ป้องกันได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีโอกาสเป็นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ว่าฉีดไปแล้วเข็มหนึ่งเนี่ย โตขึ้นเขาจะไม่เป็น งูสวัดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ฉีดดีกว่าไม่ฉีดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะป้องกันให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ฉีดสองเข็มนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ขึ้นอยู่กับว่าเอาแบบไหนนะครับ ต้องการที่แบบโอ้โหเต็มที่เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ก็ฉีดสองเข็ม เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของการเรียนหรือหยุดเรียนนะครับ เป็นช่วง อาจจะเข้ามัธยมหรือว่าหัวเลี้ยวหัวต่อจะสอบเข้ามหาลัยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งก็ราคาก็ประมาณสักพันหนึ่งได้นะฮะ ต่อเข็มนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวไงฝากแต่ละโรงพยาบาลอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องของงูสวัดนะครับ เป็นคนที่เคยเป็นอีสุกอีใสมาก่อน แล้วไม่ได้รับการฉีดวัคซีน นะครับ เวลาโตขึ้นนะครับ อายุเยอะนะฮะ แล้วก็ ภูมิต้านทานเราต่ำนะครับ เช่น อดหลับอดนอน พักผ่อนน้อย ทำงานหนักหักโหม เดินทางไกลนะครับ หรือทานอาหารที่แพ้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เชื้ออีสุกอีใสนะครับ ที่มันฝังตัวอยู่ที่ปมประสาท มันก็ ปะทุขึ้นมานะครับ เป็นงูสวัดขึ้นมานะครับ เป็นพองใส เป็นปื้นนะครับ เป็นตุ่มน้ำใส ปวดแสบปวดร้อน โอ้โห เจ็บมาก ทรมาน ครับ แล้วก็ตอนนี้ขึ้นอยู่กับว่าเคยได้ยินไหมฮะว่าโอ้โหถ้าวงรอบตัวนี่เสียชีวิตจะตายว่างูสวัสดนะครับมันรัดตัวอะไรประมาณนี้นะครับเป็นความเชื่อนะฮะแต่ถามว่าความเชื่อนี่มันมีส่วนเรื่องจริงไหมจริงครับ <laughs> เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นมากจนแบบโอ้โหรัดทั้งตัวนี่แสดงว่าภูมิต้านทานต่ำมากครับต่ำสุดๆนะครับโดยเฉพาะในคนที่เป็น เอ่อ เอช ไอ วี positive หรือโรคเอดส์นะครับผมเคยเห็นนี่โอ้โหทั้งหลังเลยเป็นปื้นทั้งหลังเลยครับตั้งแต่เริ่มเริ่มเป็นนะมันขึ้นเยอะมากเพราะว่าภูมิต้านทานเขาต่ำมากนะฮะเชื้อมันที่มันฉกฉวยที่มันก็กำเริบได้เยอะกว่าคนปกตินะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเสียชีวิตจากเชื้อฉกฉวยอย่างอื่นก็สูงนะฮะส่วนมากอีสุกอีใสเอ่อไม่ใช่ฮะไอตัวงูสวัสดส่วนมากไม่ถึงกับชีวิตนะครับที่ผ่านมานะเพราะว่ามียาช่วยป้องกันและเอ่อช่วยกำจัดเชื้อด้วยนะครับทำให้มันทุเลาลงได้แต่ถ้าเกิดว่ามันรัดทั้งตัวหรือว่าเป็นเยอะๆมากนะครับจะเสียชีวิตจากภูมิต้านทานต่ำนะเป็นโรคฉกฉวยเชื้อฉกฉวยต่างๆนะครับเหมือนคนที่เป็นโรคเอดส์เหมือนกันครับก็มีเชื้อรามั่งเชื้อแบคทีเรียมั่งเชื้อต่างๆนะครับที่สามารถฉกฉวยติดเชื้อเข้ามาในกระแสเลือดแล้วก็ทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือดเสียชีวิตได้นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นนี่อันนี้ก็เป็นความเข้าใจของเอ่อคนโบราณเก่าแก่นานมาแล้วที่เอ่อปลูกฝังกันนะครับตั้งแต่เรื่องของสุกใสมั่งยาเขียวมั่งงูสวัสดมั่งนะครับก็มาเล่าให้ฟังนะครับเป็นวิทยาทานนิดหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังไงเนี่ยก็ฝากแชร์นะครับให้กับเพื่อนๆคนที่คุณรักคนที่คุณรู้จักนะครับจะได้ทราบกันนะครับว่าควรจะทานดีไหมนะครับยาเขียวหรือไม่ทานนะครับก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแต่ละครอบครัวนะครับบริบทของแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันนะฮะแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับเผื่อจะได้มีข้อมูลความรู้ต่อเนื่องนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ฝากแชร์แชร์ไปแล้วนะครับแล้วก็กดติดตามเนาะแล้วก็ขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบคลิปนะครับใครที่จะทำถามอะไรนะครับพิมพ์คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับแล้วก็ผมก็จะตามมาตอบประมาณสักสัปดาห์ละครั้งนะครับทำคลิปมาตอบนะครับแล้วก็ใครจะปรึกษาออนไลน์นะครับเพราะรอไม่ได้ก็ตามลิงก์ข้างล่างได้เลยในกลุ่มปิดนะฮะก็จะมีค่าวิชาชีพอยู่นะครับรายละเอียดในการโอนอยู่นะครับก็วันนี้หมอพุทธวีไปก่อนนะครับการรักษาโรคที่ดีที่สุดคือการป้องกันครับสวัสดีครับ